สวัสดีครับ ก็วันนี้กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของกิจกรรมอัปเดต patch ใหม่กัน ก็ประจำสุดสัปดาห์นะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ อ่าช่องด้วยละกันนะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้ผ่านแฟนเพจของ Pokemon PVP ใต้คลิปนะครับ โอเค ก็ตัวเกมเนี่ยอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะฮะ มีโปเกมอนเข้าใหม่ด้วยนะครับ เป็น Mega Heracross นะครับ อย่างเท่เลยนะครับ แล้วก็มี skin ที่เป็น collab นะฮะ กับในส่วนของการ์ตูน One Piece นะฮะ ก็ตามนี้เลย แล้วก็จะมีกิจในส่วนของโปรโมชั่นเติมเงินเนาะ ก็ หนึ่งร้อย เท่ายาวๆนะครับ ไม่มีจำกัดวันด้วยนะฮะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ย นอกจากการที่เราเติมคูณร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีกล่องไอเทมมาให้เราสุ่มของรางวัลเพิ่มเติมมันด้วย ซึ่งก็จะเป็นพวกอาวุธนะครับ ที่เป็นระดับ Evo นะครับ พวกกล่องอัพตราสัญญานะฮะ รวมไปถึงเศษโปเกมอนเทพนะครับ แล้วก็ skin พิเศษนะฮะ ก็มาลองลุ้นร่วมสนุกกันดูได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ทำคลิปให้ดูตลอดนะฮะ แล้วก็ skin เข้าใหม่สองอันนะครับ ก็จะมีสองตัวนี้ rate up สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่า skin แม่งโหดมากนะครับ ดูดิ status บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โคตรโหดนะฮะ ดูดิ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างโหดเลยนะตรงนี้เยอะมากนะครับผมตรงนี้ อ่ะ damage สังหาร เก้าสิบ ลด damage สังหาร เก้าสิบ โบนัส damage เก้าสิบ อ่ะ โอ้โห แรงขนาดไหนนะครับผมตรงนี้ อ่ะ โอเค อ่า เรื่อง Adventure Pass Season ห้า ก็รีวิวไปแล้ว อ่ะ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ วันที่ห้า ก็คือวันนี้แหละนะครับ ก็เปิดเซิร์ฟใหม่นะฮะ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็ไปร่วมสนุกร่วมเล่นเซิร์ฟใหม่ก็ได้นะครับผม ก็สมัครใหม่นะฮะ รับไปเลย หนึ่งหมื่น coin นะครับ หนึ่งหมื่น coin นะ แจ่มๆเลย วี ไอ พี ห้า แล้วก็ของอื่นๆอีกมากมายนะครับ วันแรกเนี่ยได้เพชร ห้าแสน อะลองวิธีการหาเพชรของผมแล้วกัน แล้วก็ S Plus เนี่ย สี่ถึงห้า ตัวในวันแรกนะ สบายๆเลย เพราะนั้นเนี่ยเวลาสมัคร ไอ ดี ใหม่เนี่ยก็คือเล่นได้แบบเทพๆเลยนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ กิจกรรมที่เพจด้วยนะครับ ก็ติดตามเพจเขาด้วยนะครับ Pokemon PVP ที่ใต้คลิปนะ เพจตัวนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมให้เราทำนะสำหรับเปิดเซิร์ฟใหม่ ซึ่งโอเคแน่นอนเปิดเซิร์ฟใหม่เนี่ยเขามีกิจกรรมให้เราทำอยู่แล้ว เขาจะแจกอะไรบ้าง แจก coin ห้าพัน เพชร ห้าพัน แล้วก็เป็นโตสองร้อย ซึ่งโอเค เราสมัครใหม่ สมมติเราลงสมัครใหม่เซิร์ฟที่สิบเอ็ดใช่ไหม เราก็รับของในซองจดหมายได้ ซึ่งโอเคทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครทำภารกิจหรือทำกิจกรรมในเพจเนี่ย ก็ได้อีก ห้าพัน ก็จะเป็น coin หมื่นห้าพัน เยอะมากๆนะครับผม coin หมื่นห้าพัน ถ้าเราใช้ดีเนี่ยได้ถึง วี พี สิบสอง เลยนะ ยาวๆเลยนะ วี พี สิบสอง อ่ะผมจะบอกว่าแนะนำนะครับให้ใช้ coin หมื่นห้าพัน ให้หมดภายในวันแรก แล้วคุณจะได้ วี สิบสอง แล้วคุณจะได้มิวทู เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า อ่าเนี่ยแพ็ก วี พี เนี่ย วี สิบสอง มันจะแจกมิวทูนะครับโคตรเก่งตัวนี้นะครับเล่นได้ยาวๆเหมือนกันนะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยมิวทูตัวนี้เนาะอ่ะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับก็กิจกรรมไม่มากก็แชร์โพสต์นะฮะสามโพสต์แล้วก็กรอกเซิร์ฟเวอร์ ยู ไอ ดี แค่นี้เองง่ายๆอ่ะก็อีกข่าวสารหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของการรวมเซิร์ฟนะฮะสิบเจ็ดถึงยี่สิบมั้งก็คือรวมเป็นเซิร์ฟเดียวกันสามารถเจอกันได้แล้วนะฮะแล้วก็เปิด arena ใหม่แล้วด้วยนะครับตรงนี้หน้าข้ามทรงข้ามเซิร์ฟนะฮะก็มาดวลกันได้ตรงนี้นะฮะอ่ะก็ร่วมสนุกกันประมาณนี้ ลำดับถัดไปนะครับกาชานะครับตอนนี้ยังเป็นกิเรน่ากับเรจิกิกัสนะฮะ ก็ใครยังไม่มีสองตัวนี้ก็มาสุ่มได้นะครับใช้ตั๋วสุ่มนะครับสิบใบนะครับก็สุ่มทั้งหมดแปดรอบนะฮะถ้าเป็นเพชรก็จะตีประมาณตัวละเท่าไหร่แสนหกนะครับ สองตัวก็สามแสนสองประมาณนี้เนาะตัวนี้เคยสุ่มให้ดูแล้วแล้วก็ กิบิดวอลนะครับตู้ประมูลเป็นในส่วนของซีการ์ดเขียวนะฮะตัวนี้ก็มาเล่นได้นะครับตัวนี้เป็นสายแท้งโหดโหดสุดๆก็รางวัลที่จะได้รับซีการ์ดเนี่ย อันดับดีกว่าพูดถึงอันดับก็ หนึ่งถึงหก นะครับถ้าติดอันดับแต่แต้มไม่ถึงนะครับจะได้รางวัลลำดับถัดไปนะดูให้ดีนะครับอันดับหนึ่งเนี่ย สองหมื่น อันดับ สองหมื่นห้าพัน อันดับ สามหมื่นหนึ่งพัน อันดับ สี่ถึงหก แปดพัน ดูให้ดีนะทุกๆการใช้เพชรจะมีคะแนนให้เสมอ โอเคไหมครับก็มาลองดูกันได้จากกิจกรรมตรงนี้ที่เหลืออื่นๆก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะมีพวกกิจ ไอ้นี่แพ็กสุ่มตาสัญญาซึ่งรีวิวไปแล้ว ใช้เพชรซื้อกล่องไอเทมก็รีวิวไปแล้วใช้จ่ายสะสมเดือนสิบก็รีวิวไปแล้วได้ตัวอะไรบ้างก็มาดูจากตรงนี้ได้อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้ครับก็จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องกล่อง skin เติมเงินคูณร้อยเซิร์ฟเวอร์ยี่สิบเอ็ดเปิดใหม่กิจกรรมเซิร์ฟเวอร์สิบเอ็ดมีอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ การรวมเซิร์ฟอัปเดต arena แล้วก็ตู้ประมูลใหม่ประมาณนี้อ่ะก็ไปดูเนื้อหาอื่นกันต่อครับ
เราจะมาดึง สะสมโปเกเด็กกัน ตอนนี้ผมกำลังไล่สะสมโปเกเด็กอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่า เอส เอส เนี่ยขาดอยู่สี่ตัวครับ ส่วน S Plus เนี่ยขาดเป็นสิบเลย เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด เอส เอส กันก่อนนะครับ อ่ะ โดย เอส เอส เนี่ยนะครับที่ดูนะ เดี๋ยวพาไปดูนี่ครับ จะมี มิว ทู เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็ อี ดี ดี ตัวใหม่ แล้วก็มี Mega Bashamo ครับ แล้วก็ มีลดอนกับโคไลดอน วันนี้เราจะมาเปิดสองตัวนี้ครับ นี่ แล้วก็จะเหลือแค่สามเนาะ ก็เศษมันครบพอดี เมื่อวันก่อน นี่ได้เศษมาครบ เอาเปิดเลยครับ มีลดอนกับโคไลดอนมาแล้วครับ นี่ตัวใหม่ อย่างเท่เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นประเภทต่อสู้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ครับ เป็นโคไลดอนครับ เป็นประเภทสายฟ้า นี่ได้มาแล้วนะครับ ตัวอื่นๆก็ผมมีแล้วไงนะครับ มันเป็นตัวซ้ำที่เอาไว้อัพดาวเฉย ไม่มีอะไรนะตรงนี้ ค่อยว่ากัน อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มา เนี่ยได้มาละ เหลือแค่บาชโมนะ อินดีดี้ แล้วก็มี ทู เอ็กซ์ นะฮะ จริงๆมี ทู เอ็กซ์ ก็ทำได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยมีกระป๋อง ไอ้มีกระเป๋าไม่ให้กระป๋อง อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีกล่องตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบสุ่มนะ แบบสุ่ม ส่วนกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวผม นี่ไง เราจะมาเปิดหาโปเกมอนกัน อ่า รู้สึกว่าจะยังไม่มีตัว Shiny Mega Bangilas นะฮะ Heatran อืม ซีการ์ด โอ้ย ผมยังไม่มีซีการ์ดแล้วเนี่ย อ่า จัดให้เลย ซีการ์ดนะครับ เท่าที่ดูนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ซีการ์ด S Plus นี่มันอัปเดตมาใหม่นะครับ โอเค เฮ้ย บานานี่น่าสนนะ ไหนขอดูก่อนว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องเนี่ยมันจะมีแค่กล่องเดียวนะ ซึ่งก็มีทุกตัวเลยละครับ ไล่มา ผมว่ามีไม่ครบทุกตัวหรอก ดูก่อน มีซีการ์ดที่ต้องการอยู่นะครับ โอ้ มีหมดเลยนี่หว่า โอ้ ลากยาวไปถึงมูเกน เอ้ย มีมูเกนในหน้าด้วยอ่ะ เอส เอส ด้วย โอ้ เรื่อง เอส ก็ได้นะครับ โอ้โห จบเลยนะฮะ อ้าว เดี๋ยวก่อนได้โคเลมีเลดอนกับโคเลดอนตรงนี้เลยเหรอเนี่ย โอเค พิกาชู บานะ โอ้ ผมเอาบานะดีกว่า บานะแม่งหายาก ต้องไปดูก่อนนะว่า แพ็คกล่องมันเป็นแบบไหนนะครับ มันจะมีแพ็คกล่อง โปเกมอนเทพอยู่อะ เนี่ย ตัวละคร แพ็คสุดคุ้ม แพ็คสุดคุ้มสอง สุดคุ้มสาม อัพดาว เมกา อาวุธ ตัวละคร ตอนนี้มันมีถึงไหนแล้วอะ มันไม่มีพวกบานะเนาะ เข้าใจผิดอะ เหมือนจะไม่มีบานะนะครับ ใช่ไหม ถ้าไม่มีบานะ เดี๋ยวจัดบานะดีกว่า เพราะบานะมันหาย นี่ไง มีบาชาโมอยู่นะครับ อ่า บาชาโมก็มีให้สุ่มนี่หว่า โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ มี มีบานะอยู่นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเราก็ต้องมาเปิดคู่เนาะ มันก็มีทุกตัวพูดถึงนะ อ่ะ นั้นเราตัวที่เราต้องการก่อนแล้วกันครับ แหม วันนี้ก็เปิดได้สอง เปิดเลยนะครับ อ่ะ บันกิรัตครับ เปิดมา เรียบร้อย เอส เอส ผมมีหมดแล้ว ผมก็เลยไม่จะเอาอะไรไง สามตัวละ ส่วนนี้มันเป็นแบบสุ่ม นี่ก็มีเหมือนกันนะ เปิดได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดเป็นซีการ์ดดีกว่ามา เฮ้ย ไม่เอา เอาตรงต้นดีกว่า เหมือนกันเลย เอาเป็นบานะนะ หนึ่งตัว โอ้โห ได้ห้าตัววันนี้ <laughs> อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น นี่เลย เป็นตัวเมกาฮัตซัมนะครับ นี่ตัวใหม่ โอ้โห อย่างเยอะเลยวันนี้ ได้มาหลายตัวมากนะครับ อื่นๆก็เป็นพวกกล่องแบบแรนดอมนะ อันนี้ชิ้นส่วนแบบเลือกได้ ห้า ชิ้นส่วนนะฮะ ห้าสิบ เศษเลยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ ห้าสิบ เศษ มันเลือกตัวไหนได้บ้างอ่ะ เลือกได้แค่ S เนี่ย เลือกได้แค่นี้เองนะครับ หรือจะเลือกเป็นตัวทาเมก้าก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา นี่ก็เป็นพวกเศษโปเกมอนทั่วๆไป เฮ้ย นี่ไง ได้วิทินี่ มาเกน่า อ้าว ก่อนเลย อันนี้เป็นมหกรรมตามล่าหาโปเกมอนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลย อันนี้จะเป็นพวกตัวซ้ำๆ ลูเกีย มาชาโด เซคลอม โฮโอ ไอ้แม่งจะตัวเดิมๆนะ มันจะเป็นตัวธรรมดาไม่ได้แรมาก กิราติน่า มาชาโด แม่งซ้ำเยอะมากอะ่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปอัพดาวนะครับ เอาไปใช้อัพดาว โอ้โห ซี่ซาลูต หมดแล้ว อ่ะ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ เป็นชิ้นส่วนแบบเลือกได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันก็เลือกได้หลายอันนะ พูดถึงอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกด้วยนะครับ หลักก็จะมานี่ก็เป็นชิ้นส่วนเลือกได้ ขอดูหน่อย เลือกได้แค่ไม่กี่ตัว อ่ะ ขอดูหน่อยสิว่ามันแปลงเป็นตัวไหนได้บ้างวะเนี่ย นี่ไง มันก็แปลงได้เยอะเลยเนี่ย มาเกียน่าก็ดึงมาได้อีกหนึ่งตัวนะ เนี่ยวิทนี่ก็ดึงได้นะครับ เนี่ยวิทนี่เป็นตัวใหม่อีกหนึ่งตัว หกตัวนะวันนี้ได้มาหกตัวแล้วนะครับ หกตัวโดดๆเลยวันนี้นะครับ อ่ะ ส่วนถุงเศษตัวนี้ผมขอเลือกเป็นซาเชียนแล้วกัน ขาดซาเชียนพอดี จัดไปครบละ ครบไหมวะน่าจะครบแล้วมั้ง หรือไม่ครบ ซาเชียนต้องเก็บเพิ่มแน่ๆเลย ไม่ถึงเนาะ ซาเชียนขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย ซาเชียนขาดอีก สามสิบ นะ ก็จะเรียกได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ อ่ะ เท่าที่มีก็จะประมาณนี้ ตัวนี้มี มีซ้ำหมดแล้วนะครับ พวกมาเกียน่า พวกแบล็ก อ่ะ ก็เรียบร้อย ต่อกันด้วย แบล็กผมนี่เปลี่ยน skin หน่อยแล้วกัน เพิ่งได้ skin มาอย่างเท่ ผมบอกเลยว่า skin นี้แม่งอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ นี่ โอเค skin ครบแล้วนะครับ อ่า นี่จะเป็นตัวหลักที่ผมเล่นอยู่นะครับ นี่แบบนี้เลย โหดๆ สามสิบสี่ ล้านนะฮะ อ่ะ ก็จะมีกิจ อ่า บิดวอลการ์ดอนนะฮะ แต่ซึ่งผมมีแล้วไง ผมก็ไม่รู้จะมาทำอะไรนะ คือมันมีครบแล้วนะฮะ อ่ะ ทำ quest เป็นบาบาบาตามปกตินะฮะ รอโหลด รอโหลด ก็สรุปแล้วได้ S พัดมาห้าตัวนะครับ แล้วก็ได้ S มาอีกสองนะครับ ตรงนี้ เหลือแค่ Indeedee กับ Mewtwo จริงๆ Mewtwo เนี่ย มันรวมได้ปะวะ เหมือนมันจะรวมได้นะ Mewtwo น่ะ Mewtwo เราสามารถรวมแล้วก็หลอมขึ้นมาได้นะ แล้วก็ไปทำเมกาได้ เดี๋ยวขอดูเมกา Mewtwo ก่อนว่ามันทำได้ไหม โอ้ ไม่พอครับ ขาดเมกาสโตน แล้วก็ทำ Mewtwo สิบสองดาว ก็เกือบครบนะ แต่ว่าต้องใช้เวลาตรงนี้ใช้เวลานานอยู่นะครับ อ่ะ ค่อยๆกดไป ไอ้พวกนี้เศษต่างๆ อ่ะ ไป ตรงนี้ก็ได้อยู่ครับ สบายๆ อ่ะ ภารกิจอันสดชื่น อะไรน่าอยู่อันดับสามสิบห้านะครับ เดี๋ยวขอไปโซโล่อันดับยี่สิบแปดหน่อยสิ อ่ะ ลองดูซิว่าจะได้ไหม อันนี้คือตัวที่ดีที่สุดในทีมผมแล้วนะครับ สามสิบสี่ล้าน แต่ top เซิร์ฟผมนี่พลังร้อยล้านนะ โหดจัดนะฮะ มา ดาว โอ้ย ดาวสู้เขาไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ดาวไม่ได้อัพเลยนี่หว่า ยังอยู่สิบแปดดาวเลยอะ เชื่อผมไหมว่าแพ้สิบ แพ้พลังสิบเจ็ดล้าน ผมเนี่ยป่ะ ดูดิ มันอยู่หลายๆองค์ประกอบนะฮะ โอ้โห พลังเยอะ ใช่ว่าจะชนะนะ ทำเป็นเล่นนะครับ เดี๋ยวต้องไปปรับเปลี่ยนทีมกันใหม่ แต่ว่าผมขอเก็บของก่อนแล้วกัน อ่ะ ไปลุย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 ทำภารกิจทำ quest กันต่อ อันนี้ก็ทำ quest ไปตามปกตินะครับ ให้มันครบนะ อ่ะ รับของเรียบร้อยนะครับ อันนี้เร่งความเร็วเป็นสิบห้านะ มันจะได้ไวๆหน่อยนะครับ อันนี้เล่นหมดแล้วนะ กิจเล่นหมดแล้ว ครบทุกอย่างแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้จะเป็น โหได้สามพันเลยเหรอ ได้เยอะเหมือนกันนะ มีกี่อันนะกดให้หมดเลยนะ หมุนติ้วเลยฮะ <laughs> สามร้อย ทำไมมันน้อยลงกว่าเดิมวะ <laughs> ทำไมมันน้อยลงกว่าเดิมวะ Red Pocket อะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะลืมซื้อไว้เหมือนเดิมครับ นี่เป็นกล่อง ซื้อไว้ ซื้อไปหมดอะ มันจะอยู่กับเราอีกประมาณเดือนครึ่งนะฮะ อาวุธเทพด้วย ซื้อแล้วมาเปิดทีเดียวก็ได้นะครับ ไอ้พวกอาวุธเทพอะ เปิดทีละสิบกล่อง ห้ากล่องนะ เปิดทีละอันมันไม่ค่อยออกนะ อ่ะ สะสมใช้ โอ้ย นี่ไง ได้ตัวละคร อ๋อ ได้กรอบ แหม นึกว่าตัวละครนะ เออ อันนี้ก็แลกได้นะ แต่ว่าผมมีแล้วอะ มีทุกตัวแล้ว ไม่รู้จะแลกอะไร เดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่ก่อน มีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาก่อน นี่ก็แลกไปตามปกติ แลกให้ครบเลยนะ อันนี้คือแลกครบไปเลยนะ ไม่มีอะไรจะแลกละ คือถ้าจะมีทุกอย่างแล้วเนี่ย ครบหมดแล้ว วี หก วี หก วี ห้า อ่ะ ก็ทั้งบนนี้หมดแล้วภารกิจเกลี้ยงนะครับ ทั้งบน พัฒนาตรงนี้ก็ไม่รู้จะอัพอะไรนะฮะ เดี๋ยวผม อ่า ตรงนี้ไม่ได้อัพนี่ไง มีอยู่แต้มอยู่สองล้าน แต่ว่าตัวชิ้นส่วนไม่มีนะ โถ่เอ้ย นึกว่าชิ้นส่วนมีแม่งไง อ่ะ ไป solo arena ข้ามเซิร์ฟดีกว่า อ่ะ วันก่อนเล่นค้างไว้อยู่ ผมเอาความเร็วคืนดีกว่า มา ไปลุยกันเลย เนี่ยใช้ทีมแล้วสามสิบสี่ล้าน นี่ตัวทีมรองนะฮะ ทีมรองไม่ได้อัพเลย เลเวลหนึ่ง ลุยได้ครับ ข้ามไป โอเค ขึ้นเป็นโกลนะฮะ เป็นสีทองแล้ว ไป บูแหลกนะครับ เดี๋ยวก็รวมเซิร์ฟนะฮะ โอ้โห ถ้ารวมเซิร์ฟมาอีกรอบ นี่ อันนี้มันรวมเซิร์ฟไปครั้งหนึ่งนะครับ ตอนแรกมันมี อ่า ตอนแรกมันแยกเซิร์ฟกัน ผมอยู่เซิร์ฟสอง ตอนนี้มันรวมหนึ่งถึงสิบเป็นเซิร์ฟเดียวกัน โอ้โห นรกแตกนะฮะ นี่กำลังจะไปสุ่ม อี ดี ดี นะฮะ เดี๋ยวรอเขาแก้บั๊กก่อน น่าจะแก้แล้วมั้ง ตอนนั้นที่เปิดกล่อง อี ดี ดี แล้วมันได้เป็นบั๊ก King Heracross นะฮะ แต่ว่าผู้พัฒนาเกมเขาน่าจะเขาน่าจะอะไรอัปเดตแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวว่าจะเล่นไปให้ถึงระดับ King นะฮะ ตอนนี้เลเวลร้อยเจ็ดนี่ไงขึ้นเป็นแพลตินัมแล้วแพลตินัมห้านะครับ บูต่อยาวๆนะครับ นี่ คือมันขึ้นไประดับ King ได้สบายๆแหละ ประมาณสิบวันเนาะ ก็ปรับซีซั่น ของที่ได้รับนี่คือบอกเลยว่าได้รับดีมาก อ่า ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกไอเทมที่ใช้อาวุธอะครับ จะค่อนข้างดี นี่รัวๆ <laughs> ผมชอบกราฟิกนะมันสวยดี ตอนนี้กี่โมงแล้วทุ่มสามสิบสี่ เล่นช่วงดึกๆ อ่ะ เดี๋ยวก็เลื่อนขั้นละ แพลตินัมแล้วก็ไป master ปะ เดี๋ยวขอดู rank ก่อนจำไม่ได้ละ มีน้องถามมาว่าพี่ไม่เล่นข้ามเซิร์ฟบ้างเหรอครับ <laughs> ไม่เห็นชื่อเลย อ่ะ เดี๋ยวจัดให้จะได้เห็นละนะครับ งั้นผมต้องเกาะกลุ่มอยู่ในระดับคิงให้ได้ แต่อันดับไอหน้าแม่งอยู่ตั้ง สามสี่สิบ กว่า จะขึ้นได้ไหมเนาะ ต้องดูอีกทีนะ อ่ะ ไปลองดู พลังรวมมันสี่สิบล้านนะครับ ทีมรองแม่งโคตรกากเลย หรือว่าผมต้องไปอัพตัวรองให้เก่งนะ แต่ของไม่มีอัพแล้วดิ อ่ะ เป็นแพลตินัมหนึ่งนะครับ พยายามตีตัวที่มัน แรงกิ้ง เยอะสุดอะ อ่ะ อย่างน้อยวันนี้ผมได้โปเกมอนมาเจ็ดตัวนะ ได้ เอส เอส สองตัวนะ มีเลดอนกับโคไลดอน แล้วก็ อ๋อ เป็นไดมอนด์สีม่วงนะฮะ แล้วก็ได้ S พัทมาอีกห้าตัวนะครับ ผมลืมดูแรงเลยว่ะว่ามันใช่ป่ะวะ น่าจะใช่อยู่นะ ไปดิ รออะไรครับ นี่ เป็นไดมอนด์สามนะฮะ ใช่ป่ะ เป็นไดมอนด์สาม ไดมอนด์เสร็จแล้วก็จะเป็น ไอ้แพลตินัม โกไดมอนด์ นี่ไง master แล้วก็ king แล้ว เดี๋ยวพ้น diamond ก็เป็น master แล้วก็เป็น king ก็ครบละ แต่ว่าระดับ king มันก็ต้องไปไต่กับ king นะ มันไม่ใช่ว่ามีแค่ king เดียวนะครับ มันก็มี king อย่างอื่นด้วย นี่ขึ้นเป็น diamond สอง วันนี้ได้ skin black มาด้วยครับ อย่างเท่เลยว่ะ ลูกเล่นของเกมนี้มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องแอนิเมชันนะครับ แล้วก็ skin เนี่ยแอนิเมชันก็เปลี่ยนนะครับ เราใส่ skin แอนิเมชันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ถือว่าก็ดีนะ มันมีเขาเรียกว่าไม่จำเจดี นะครับ สู้ต่อ ขึ้นได้ดีวะ เดี๋ยวจะขึ้น master แล้วนะครับ อึดใจเดียวตบภายในวันเดียวให้หมดไป ถ้าไม่พอใช้เพชรซื้อเสร็จการเล่นไป เฮ้ย ผมกดผิดปะมันรีรี repeat ป่ะเมื่อกี้ <laughs> มัน repeat เล่นซ้ำ อ่ะไป จัดไป ไงสู้ให้ชนะไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ที่เหลือค่อยว่ากันใหม่นะครับ จัดมา นี่ มาแล้วครับ เป็น king แล้วเรียบร้อย แต่ว่าต้องดู king ของคนอื่นก่อน โอ้โห ดู king ดิ ของเราเป็น king อันดับสิบเจ็ดนะฮะ ถ้า king อันดับสิบสี่อ่ะ ลองดู king อันดับสิบสี่ได้สู้ได้ไหม โอ้โห เนี่ย ตัวพวกนี้มันจะมีผลด้วยนะครับ ทีมสอง ตอนนี้ผมอยู่คิงอันดับสิบเจ็ดนะฮะ อย่างน้อยก็ขึ้นมาเป็นคิงอ่ะ เอาดิ ก็ยังดีวะ อย่างน้อยก็แตะคิงขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะตรงนี้ เร่งความเร็วสิ อ้าวค้างเรียบร้อย เอาไม่ค้าง ตกใจนึกว่าค้างนะ ว่าจะออกเล่นใหม่แล้วเมื่อกี้ อ่ะลองดูซิผ่านได้ไหม ผมว่าไม่น่ารอดนะ เลเวลเขาร้อยสี่สิบอ่ะ ใส่น่าจะจอดที่คิงสิบเจ็ด โอ้รอนานจัด ถ้าผ่านได้นี่ก็เฮเลยนะครับ จะขึ้นเป็นอันดับสิบเจ็ด สิบแปด เอ๊ะ เรียบร้อยเห็นไหมอ่ะ โอเค วันนี้ก็จบที่ระดับคิงสิบเจ็ดนะฮะ รับของกันเลยครับ ปึ๊บ อย่างเยอะ ผมบอกเลยว่าของยังได้อย่างเยอะ ได้มา หมื่นสองพัน ครับเรเซนต์ และนี่เลยรางวัลแรงครับ อย่างเยอะ ผมบอกเลยว่าได้เยอะมาก คุณจะได้อย่างเงี้ยทุกซีซั่นนะครับ ของแม่งมหาศาลเลย รับไปเลยครับ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ เล่นแค่ระบบเดียว ดูดิ แม่งได้ตัว อ่า เทอร์เก้นเคนนี่นะครับ ตัวอัพม่วงๆอ่ะ อย่างเยอะเลยนะฮะ ตรงนี้ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ